ค่ะเดินทางนะคะต่อไปอีกนิดนึงค่ะที่จังหวัดนครปฐมนะคะทางวัดธรรมปัญญารามค่ะบางม่วงนะคะได้เปิดให้สักการะบูชาพระโพธิสัตว์กวนอิมปางเสวยสุขอิริยาบถนอนสวยที่สุดในเมืองไทยเลยนะคะและที่สำคัญคุณเป้ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะมรดกแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนและมาไหว้ขอพรขอโชคลาภองค์พระยูไลไกสัตคุรุพุทธเจ้านะคะที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ
ครับ
วันนี้ทางรายการได้มีโอกาสพาคุณผู้ชมมากราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงตำบลบางช้างอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะวัดธรรมปัญญารามบางม่วงเป็นวัดมหายานวัดแรกและวัดเดียวในจังหวัดนครปฐมเราจะพาคุณผู้ชมไปกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดธรรมปัญญารามกันนะคะพระยูไลไภสัชคุรุพุทธเจ้าหรือพระเงินใหญ่ที่คุณผู้ชมได้ชมอยู่ณขณะนี้เป็นพระประธานหล่อด้วยเนื้อเงินองค์แรกและใหญ่ที่สุดในประเทศไทยปางขัดสมาธิภาวนาพระเงินใหญ่องค์นี้ท่านมีความสวยงามและมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยทีเดียวค่ะและอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าคุณผู้ชมได้มายังวัดแห่งนี้ต้องมากราบมาไหว้ขอพรนั่นก็คือองค์พระอวโลกิเตศวรกวนอิมพระแม่กวนอิมปางเสวยสุขซึ่งองค์พระพักตร์มีความเมตตาเปี่ยมล้นไปด้วยบารมีสวยงามยิ่งใหญ่หนึ่งเดียวในเมืองไทยมรดกแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนค่ะ
ญาติโยมท่านผู้ชมทุกท่านนี้นะฮะก็ขอเชิญทุกท่านแวะมากราบหลวงพ่อยูไลที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงเป็นพระเงินองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะฮะแล้วก็เป็นมรดกธรรมแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนแม่น้ำสายมังกรญาติโยมที่ได้มาไหว้แล้วมาสวดมนต์เสริมดวงชะตาท่านจะประสบพบเจอกับความรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปขอเชิญเจริญพรทุกท่านได้เข้ามาขอพรองค์หลวงพ่อเพื่อที่เป็นบารมีให้กับตัวเองจะได้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าได้เป็นโรคร้ายหากแม้นเจ็บป่วยก็ขอให้เจอทางรักษาด้วยบารมีธรรมขององค์พระยูไลไภสัชยคุรุพุทธเจ้าขอเชิญท่านได้มาอธิษฐานฝากดวงชะตากับท่านแล้วก็มาร่วมกันสวดมนต์เพื่อที่จะได้เสริมบารมีนี้ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปจ้า
ทางวัดธรรมปัญญารามบางม่วงได้เปิดให้สักการะบูชาพระโพธิสัตว์กวนอิมปางเสวยสุขอิริยาบถนอนสวยที่สุดในเมืองไทยใหญ่ที่สุดในโลกมรดกแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีน ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มากราบสักการะเพื่อความเป็นมงคลกับชีวิตการที่เราได้มาทำบุญที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงแห่งนี้หลายๆท่านจะรู้สึกถึงความอิ่มบุญสดชื่นสุขกายสบายใจ ได้หลีกหนีความวุ่นวาย เพราะที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วง ห้อมล้อมไปด้วยธรรมชาติอันร่มรื่น ติดริมแม่น้ำท่าจีน ซึ่งวัดธรรมปัญญารามบางม่วง ก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครเลยค่ะ ขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะคะ ห้ามพลาดค่ะ ในวันหยุดแบบนี้ถ้าว่างเว้นจากการทำงานไม่ได้ไปไหน ขอเชิญมาไหว้ขอพร ขอโชคลาภองค์พระยูไลไภสัชคุรุพุทธเจ้า พระอวโลกิเตศวรกวนอิม พระแม่กวนอิมปางนอนที่แย้มพระโอษฐ์ซึ่งเป็นปริศนาธรรม เป็นพระโพธิสัตว์ในท่านอนอย่างผู้หมดจากทุกข์ คือการนอนยิ้มอย่างมีสุข คุณผู้ชมสามารถมากราบมาไหว้ขอพรท่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน เรื่องสุขภาพ ขอแนะนำว่าให้ขอพรท่านด้วยการถวายผลไม้สดสีเขียวนะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มากราบสักครั้ง หากหวังเสวยสุข ณ วัดธรรมปัญญารามบางม่วง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมค่ะ
ค่ะก็ไปกราบขอพรนะคะ พระโพธิสัตว์กวนอิมปางเสวยสุขและพระยูไรกัสสะคุรุพุทธเจ้ากันได้นะคะ ที่วัดธรรมปัญญาราม จังหวัดนครปฐมค่ะ